อ่ะคุณอาอยากกินอะไรอ่ะให้เลือกให้เลือก
ไม่เอาแล้ว
กับข้าวพรุ่งนี้
อิ่มมาก
อิ่มใช่ไหม โอเค
สบายดีกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนเด้อ นี่มาพบกับ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยกิน หลานพามากินข้าว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำซื้อแน่ซื้อยัง
ชื่อเมอร์เมดครับเมอร์เมด
ซื้อเมอร์เมดเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นหลานชาย
ครับ
ว่าที่หลานเขย
<laughs> ว่าที่ร้านเคย
<laughs> โอเคไปตอนนี้หลานจะพา
โอเค
อาไปเที่ยวที่ไหน
อ่าตลาดคนเดินครับถนนคนเดิน
ถนนคนเด
เป็นถนนคนเดินช่วงกลางคืน
ิน โอเคไปเลย
ไป
วันนี้หลานพาเที่ยว คนละ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวต่อไปตลาด เขาเอินถนนคนเดินเขาเรียกถนนคนเดินเนาะ
ใช่ครับระวัง
รถ
ครับ ชื่อตะวันนาครับตลาดตะวันนา
อ๋อ
ใช่
ไม่เคยไปเลย
ใช่ไหม
นี่ทุกคนนี่คือประเทศไทย
ถึงแล้ว
หลานพาไปกินอาหารญี่ปุ่นมา
กินไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ได้กิน
กินทุกินง้อไหม เดี๋ยวซื้อไปเดี๋ยวซื้อให้
โลละ 30โอ้โห
คุณอากินเป็นไหม
ลูกใหญ่ เป็นลูกใหญ่จัง
เอา หวานไหมครับเนี่ย เอา1 โลครับ
โอ้โห อันนี้หลานเลี้ยงหมดเลยเหรอโอ้โห
ครับได้ง้อมา
ลูกใหญ่มากเลย
ไป
ภาษาลาวเรียกว่ามักเงาะ
อะไรนะครับบักเงาะ
มักเงาะ
มักเงาะเหรอ
สอนภาษาลาวให้เป็นก่อนจะเป็นเขยลาวสอนภาษาลาวให้เขยก่อน
ภาษาลาว <laughs> ครับ
หลานเขย โอ้อาหาร
เดี๋ยวกินชาครับกินน้ำก่อน
อ๋อหลานจะกิน
กินน้ำเอา
มาถือให้อันหนึ่งมา
ไม่เป็นไรครับได้ครับเอาชาเขียวคุณอาเอาอะไรครับ เหลือแต่โกโก้เอาโกโก้สองแก้วครับ
โอ้โห
ขายยังไงครับ แก้วเท่าไหร่ อ่ะเอาสองแก้วครับ หวานมากไหมครับ โอเค
สงสัยคิดถึงอาหารไทย
ใช่
กลับจากอเมริกากลับจากเมืองนอก โห ทำ อนุญาตเล่าที่ทำงานให้อาฟังได้ไหม
ได้ครับก็ทำงาน
เป็นยังไง
อยู่เรือสินค้าระหว่างประเทศ
อ๋อ
ใช่จะเป็นเรือที่วิ่งรอบโลกครับรับสินค้าทำสินค้าเข้าออกแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ปีหนึ่งจะกลับไทย2-3 เดือน
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ได้เห็นทั่วโลกเลย
ทำงานใช่ทำงานสนุก ได้เที่ยวแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งนี้กลับ
แต่สุดท้ายคิดถึงอาหารไทย
<laughs> สุดท้ายคิดถึงอาหารไทยกลับมาไทยเต็มที่เลย
ครับ ส้มตำคิดถึงส้มตำไก่ย่างยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เพิ่งมาวันนี้จะได้กิน
ใช่ครับเพิ่งมาถึงลงเครื่องตอนเช้าพอดีเลย
อายังงงเอ้ยทำไมหลานไม่เหนื่อยหรอ
อยากกินอยากกินวันนี้นัดกับคุณอาด้วยไงครับนัดคุณอาเดี๋ยวไม่แกะให้
สุดยอดเลย
พี่รบกวนแกะหลอดให้หน่อยครับ หลอด
นี่วันนี้
อันนี้ของคุณอาครับแก้วหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อ่า แกะเลยพี่ไม่เป็นไรผมกินได้ โอเค ขอบคุณครับ นี่โกโก้ครับโกโก้
25ครับ ใส่แก้วไหม อ๋อ20ครับ ขอบคุณครับ
ครับมีอะไรแนะนำไหมครับอยากกินอาหารอะไรแนะนำได้นะ
อาหารไทย
อาหารไทย
ร้านอยากกินอะไร ร้าน อาอิ่มแล้วนะ
ผมบอกจริงๆผมอิ่มมาก
<laughs> อิ่มมากแล้ว อารับไม่ไหวแล้ว
คือตั้งใจนี่ตั้งใจจะมาซื้อให้คุณอากลับบ้านนะเนี่ย
<laughs> ตั้งใจมาเลี้ยงคุณอาแต่อาอิ่มแล้วนะ
ใช่
โหอาหารไทย
กินอะไรไส้กรอกไหม โอ้ยไม่ทันแล้วเรามีร้านผลไม้ปั่น
อันไหนก็น่ากินน่าทานไปหมดอ่ะ ไม่น่าละหลานถึงคิดถึงอาหารไทย
อ่า อันนี้ขาย แช่ตู้เย็นได้อยู่ใช่ไหมครับ วุ้นมะพร้าวหวานมากไหมครับ หรอเอาสองถ้วยครับ
วุ้น10 บาท
ใช่ครับ ครับ ครับด้วยความที่เราเข้าออกหลายประเทศไงเงินมันก็จะเป็นทั้งเงินหยวนด้วยเงินดอล้ลาร์ด้วย
โอ โอ้โห
เงินไทยด้วยใช่ครับ
มีเงินหยวนเงิน
ใช่เงินหยวนก็มีครับ
คือแบบ รอบโลกเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แต่รอบนี้จะ เหนื่อยหน่อยเพราะว่าเรือผมจะวิ่งอยู่ฝั่งโซนอเมริกายุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางพวกอาหรับอะไรอย่างนี้
อ๋อ ได้เห็นหลายประเทศเห็นหลายทวีป
ครับ กินไหมคุณอากินเป็นไหม ยำปูม้าไปทำพรุ่งนี้ไหม เอาอะไรไหม
พอแล้ว พอแล้ว
กับข้าว
<laughs> อาพอแล้ว
กับข้าวไหมกับข้าวกินพรุ่งนี้
อืม
อ่ะคุณอาอยากกินอะไรอ่ะให้เลือกให้เลือก
ไม่เอาแล้ว
กับข้าวพรุ่งนี้
อิ่มมาก
อิ่มใช่ไหม เอา
แสนกว่า
เอา
อืม
หมดแล้วกับข้าว ไม่น่ามีอะไรแล้วครับคุณอา
สวย
น้ำส้มปะ
ๆน้ำส้ม อืม
กาหน้า
นี่คือน้ำ
น้ำส้มครับ
อ๋อ
คั้นสดเหรอครับพี่ น้ำส้มสดเหรอ
มีส่วนผสมน้ำตาลอยู่นะแต่ว่าส้ม100%
อ่ะ อันนี้เป็นส้มแบบไหน
อาจจะมีเป็นเนื้อส้มตัวคุณนะครับผมเป็นย่าน
อ๋อโอเคได้ได้เอาสองขวดครับ
มีเนื้อส้มแล้วก็
ขวดละ
เอาแล้วนะครับ
20 บาท
ครับ
รับมา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่
ครับครับ
โอ้หนักเลย
นี่ดูได้กับข้าวคุณอาแล้ว
โอ้โห เยอะมาก
ไว้กินตอนกลางคืน
ฮะให้อาเหรอ
ใช่ให้อาทั้งหมดเลยที่ซื้อให้
โอ้โหเยอะมากเลยบอกแล้วว่า
ครับ มีผลไม้มีน้ำส้มมีขนมวาฟเฟิล
เกรงใจมากเลย
มีวุ้นมะพร้าว
ไปเลี้ยงข้าวอาอิ่ม
เอาไว้นี่แหละครับไม่เป็นไรอาให้คุณอา
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะลูซี่โอ้โหเต็มมือเลยหนัก
โอกาสหน้าเดี๋ยวกลับมาไทยรอบหน้าเดี๋ยว จะพาไปเที่ยวกัน
ค่ะขอบคุณนะ
เดี๋ยวพารักไปเที่ยวด้วย
ค่ะ
โอเค
โอ้ร้านก็ อยู่
ครับ
เมื่อไหร่จะได้เจอเมื่อไหร่จะได้เจอ
<laughs> เดือนแปดเดือนแปดเดี๋ยวเมย์กลับไปที่ลาวไง
เดือน 8กลับลาวเนาะ
ใช่ เดือนแปดต้องไปบ้านแฟนที่ลาวแล้ว
อืม
อืม อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านั้นเอ้ยเท่านี้ก่อนนะครับ
เราแยกกันตรงนี้เลยเนาะ
ได้ครับโอเคครับ
โอเคเดี๋ยวให้หลานไป คอนโดเดี๋ยวอาก็จะกลับ
ครับโอเค
หอ อ่า
ได้ครับคอนโดอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับซอยนี้
ขอบคุณมากนะ
ได้ครับโอเคครับเจอกัน
ขอบคุณนะอ่ะ
ครับครับสวัสดีครับ